เอาละครับสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่าน อยู่ผมก็เกมแคสเตอร์ หายไปนาน ในเรื่องอยู่ในเกม เอาเป็นว่าผมจะเรียกมันว่า Pokemon จีนแดงแล้วกัน ไป Pokemon จีนแดง โหลดใน App Store นะ ก็มันชื่อจีน ตัวอักษรจีนหมดเลยกูอ่านไม่ออก แต่ล็อกอิน มี Facebook ไอ้ข้างบน Facebook นี่ น่าจะเป็นทดลองเล่นปะ กดไปก่อน โอ้ยไม่ได้เข้ามานาน
常不可思议的生物，
แต่เฮ้ยเช่
在天空中、
<laughs> เกมนี้มี cutscene เนี่ย
森林里、
เดี๋ยว ดูสักแป๊บ อ๋อ มันก็อยู่ในอนิเมะเลยอันนี้
大海里。
ไปกดข้ามดีกว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไปไม่ดูไม่ดู แต่โหมันเอามาทั้งดุนเลยวะ แล้วใช้เสียงจีนพากย์ด้วยนะ ชี้ จีนแดงของจริงไง <laughs> บาภาษาจีนอ่านไม่ออก เฮ้ย นี่คือ pokemon เราใช่ไหมสตช่วย อ้าวเดี๋ยว ทำไมกูกดไม่ได้อะ มัน auto ใช่ไหม โอ้ย auto ให้กูดูเฉยๆเหรอ อะ ดูก็ดู ดูการต่อสู้ของมันไป ภาคไม่เป็นนะ เป็นคนที่ชอบ pokemon แต่ไม่รู้จักชื่อ pokemon นะ แปลกเว้ย อ๋อให้กดท่าให้ตายอ๋อ นี่เกมนี้มีระบบท่าให้ตายเฮ้ย เอาว่าดู <laughs> นี่เป็นไปได้ไงเนี่ย เฮ้ยนี่มันเกมก๊อปรุ่นไหน <laughs> ดูเอาซะก่อนดูซะก่อนดู เรียวว่ะ น่าสนใจนะ แอนิเมชันดีอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้ <laughs> มันใช้ทำให้ตายแล้ว <coughs> เอาว่า ตูมระเบิดเป็นโกโก้คัน ให้ ท่านผู้ชมได้ชมการต่อสู้ กูไม่ได้บังคับเอง <laughs> ให้จิ้ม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 ไป อยู่ในช่วง tutorial นี่เพิ่งเปิดเกมอะไรเนี่ยโหลดเสร็จก็มาอัดเลย โห เอายิงน้ำ ขับบีกอน กามัน ปีกาจูไอ้เหี้ยคนละตัวละ ตูม ระเบิด มันสู้ยาวนานกันนะ ให้ธาตุพืชโจมตีธาตุไฟด้วยนะ ว้าอุ้ย ได้อยู่ได้อยู่แอนิเมชันนะได้อยู่ ลิซาดอน โอ้โห เล่นเชียร์เนี่ย โอ้ท้อใจดูไว้ก่อนชื่นชมชื่นชม ถือว่าทำมาดี นี่อะไรกิโคกะ ใช่ไหมมันชื่อกิโคกะใช่ไหม <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วไม่ได้รื้อฟื้นความจำก็ลืมหมดเลย โอ้ยตาย แล้วยิ่งเป็นอะไรอะ เมกาว้าวว่าเมกาลิซาดอนนิก กับเกโคกาชิระ โอ้ย นี่คือ intro โอ้โหกู สวัสดีด็อกเตอร์โอกิดะให้เลือก ตาม concept ผู้ชายหรือผู้หญิง เอาตัวอะไรดี แต่ผมต้องผู้หญิงอยู่แล้วไปเลือกผู้หญิงเลย พูดเล่นเอาซาโตชิแหละ ตั้งชื่อมันจะตั้งชื่อมันว่า เอา ทำไมพิมพ์ไม่ได้วะ เอาเปลี่ยนตรงนี้เอาแล้วกันเอา พิมพ์ไม่ได้ เอาชื่อนี้เนี่ย ชื่อนี้ก็ได้ พิมพ์ไม่ได้ เอาเปลี่ยน ชื่ออะไรมันดูตัวอักษรเท่ๆกดไปเถอะ ตั้งชื่อมันว่าอาเฉินแล้วกันเจ้าชื่ออาเฉินไม่ใช่ซาโตชิละ มี ลิซาดอน ซินิกามิ โอเค รู้ว่าผมจะเลือกอะไร ลิซาดอนเฉยไอ้นี่ ชาเมนเดอร์ชื่อญี่ปุ่นมัน <laughs> อะไรนะ กูลืมอีกแกกูลืมหมดเลย โอ้ได้ปิกาจูแถมมาด้วย โอ้ยตาย เอามา tutorial กันหน่อย มีแต่ภาษาจีน ขนาดโลตอมยังพูดภาษาจีนเลย ชิงเฉิงฮานจี้ใช่ไหม โอ้ artwork นี่สวยอยู่ เป็นการ์ตูนดิ มา พร้อมแล้ว โอ้โห ตัวขี้กากมาก ต่างจากเมื่อกี้ลิบลับ ปิกาจูว่ะ เอาหน่อย ฮิโตคางิคุณนึกออกแล้ว <laughs> นึกชื่อออกแล้ว ฮิโตคางิ ไปปิกาจู เหี้ยสายฟ้าตีหิน บ้าบอมากเกมนี้ โอ้ อ๋อ ถ้าไม่ตาย มันจะพิเศษเฉพาะบางตัว จะมีแอนิเมชันเฉพาะบางตัว ปิกาจูว่ะ โอเค ปิกาจูมีท่าโคตรเท่ดูวาร์ปวาร์ปเอ้ย จิ้ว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 เอาว่า ตูม640นี่ปิกาจูจริงดิ <laughs> ทำไมเบาเบา โอเค tutorial สอน เอาสุ่ม มีสุ่มด้วย แน่นอนนะ เกมกอล์ฟต้องมีกาชา <laughs> เอาไว้หลอกลวงผู้บริโภค โอเค เอา ใส่ อ๋อ มีใส่ทีม auto โอเค จัดเรียงตามค่าพลังใช่ไหม ทุกเกม RPG มันต้องมี เชื่อพอดี ยิ่งเป็นเกมโอ้โห ไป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  ไหนมาดูกัน อีกสักตาสองตา มันยัง tutorial อยู่เลยอะ มาเล่นดู เอาว่ะ ภาพอย่างเงี้ย มันดูธรรมดาทั่วๆไปใช่ไหม แต่พอใช้ท่าไม่ตายหรืออะไร มันมีแอนิเมชันเข้ามา มันทำให้ดูแบบ น่าสนใจมา จิ้มจิ้ม ตีตัวไหนดีวะ เอ๊ะ นี่มันยังช่วงแรกๆอยู่ เราจะแรงมาก ถ้าให้เดา เนี่ย ถ้าที่อะไรก็ไม่สนนะ กูตีตายหมดอะ ตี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 ไปเถอะ ช่วงแรกๆมันจะเป็นงี้แหละเกมแบบ เกมอย่างเงี้ยนะ ไอ้ลิซาดอน เฮ้ย ลิซาดอนนี่กูจะเรียกลิซาดอนบ่อยอย่างเลย ฮิโตคางิอะไรเอ่ย พ่นไฟ โอ้ย ตาย ไฟตีไฟตาย เอามา อันนี้มีท่าไหม ไม่มี มันไม่ใช่ตัวที่ ยอดนิยมหรือเปล่า เขาวัดจากอะไร โอ้ ไอ้เหี้ยนี่พ่นหมู่เลย ตีหมู่ด้วย ติดไฟด้วย เอาปิกาจู วิชาร์ก ไหน ดูฉากปิกาจูอีกรอบ โอม เหี้ยขึ้น800น่าจะเวลอัพเมื่อกี้แล้วมั้ง เนาะติด burn อยู่เลยเอ้า Pokemon ฮอต โลตอม สอนกูอยู่นั่น โอเค แน่นอนเกมนี้ต้องมีระบบอัพ skill อัพเลเวล เฮ้ยเนาะ อัพค่าความสัมพันธ์ด้วย มันดูเป็นเกมธรรมดานะแต่โอ้ยโอ้ย โอ้แต่มันก็เล่นเพลินเล่นเพลินดี เดี๋ยวอาจจะมีให้เห็นอีกสักรอบสองรอบนะเกมนี้ <laughs> เกม Pokemon จีนแดงมาจากจีนโดยตรง <laughs> โอ้มาเฮ้ยเข้าทางที่โตคังงี้เลยพ่นไฟ บุ้ม อันนี้คือ อ๋อ เร่ง speed แอนิเมชันใช่ไหม จัดไป ไฟฟ้าแสนโวลต์ โอ้ยเนาะ ไปทำให้ตาย ใช้ไม่ต้องกลัวเปลืองเราตีมันทีเดียวก็ตายอยู่แล้ว กระจูสายฟ้าแสนโว Electric Ball พูดมั่ว พูดมั่วแล้ว ไปไปต่อยต่อยโอ้มันใช้ท่าไม่ตาย อ๋อที่เราเห็นในตอนแรกใช่ไหม เออ โจมตีมันไอเนี่ยทีเดียวตายแน่นอน เฮ้ยไม่ตายว่ะ ผิดคาด กระจูปิดฉากเป็นไงชอบชอบชอบ เป็นการส่วนตัว ชอบชอบปิกาจูเนี่ยใช้ท่าเนี่ยเออ ก็เห็นโฆษณาใน Facebook ใช่ไหมเออ มันนึกว่าจะหลอกไงพอมาเห็นว่าเอ้ย ไม่จริงว่ะ เกมมือถือเกม ก๊อป Pokemon ทำไมมันไปได้ขนาดนี้วะ เอาเดี๋ยวข้าม tutorial ก่อนแล้วกัน
2,000 years later.
โอ้ยกว่าจะเสร็จโถเอ้ย นานโคตร จะฝึกเยอะโคตรดูจนเวล6อ่ะ จากเวล3อ่ะ <coughs> มาเรามา ระบบสุ่มกันดีกว่า เกมนี้มีกาชาดิ เออถ่ายมาให้ดูระบบสุ่ม มันอยู่ตรงไหนวะ เออ นี่ไง นี่ อันนี้คือระบบสุ่ม 2,000 เพชรฮะ สุ่ม10ครั้ง 1ครั้ง220เออ สุ่ม10ครั้งนะ 2,000 เพชร แต่ไอตัวพวกนี้ก็น่าจะเป็น rate drop ที่มากขึ้นว่ามี Fire มีตัวขี้กากทั้งหลายแหละ แต่อยู่เกรด S นี่ที่จะสุ่ม ผมได้ ตั๋วมา 11 ใบ ดู rate drop นี่คือตัว S ที่จะได้ใช่ไหมอ๋อ มีตัวที่อยากได้อยู่ น่าสนใจ น่าสนใจ ก็ถ้าดวงกุดมากๆ กูก็จะได้ไอ้พวกนี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยตายเสียว ขอให้ไม่เป็นอย่างนั้นเถอะ แต่ก็มีตัวที่อยากได้เยอะอยู่ ไหนอีกตู้นึงอะมีแบบไหน อ๋อ เอ๊ะ มันก็แบบเดียวกันไม่ใช่เหรอ มันก็มีตัวเหมือนกัน แม้กระทั่งตัวกากๆก็เหมือนกัน เอาอันนี้คือ ไหนอันเนี้ยคืออะไร อ๋อ สุ่มชิ้นส่วน โอเค โอเค มาเข้าเรื่อง สุ่ม10ใบ ตัว ticket มีอยู่11ใบก็ multi 1ซิงเกิล1แล้วกัน ไป ลุ้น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  จะได้อะไร เปิด โอ้ ตึดึง โอเค เกรดเอ โอ้ย กูว่าอะไรไง โอ้ย กูว่าดวงกูกุดแล้วแหละ เปิดมาถึงก็ได้อย่างนี้ โอ้ย กูว่าแล้ว เอ้ย เอ้ย ตัว S <laughs> ได้ตัว S มาเป็นตัวหนึ่งในตัวที่อยากได้มาก โอ้ หมดละ เอ้ย ได้มาแบบเป็นธาตุพืช โอ้ย ชอบตัวนี้มาก เล่นภาคเอเวอร์ลทีไรต้องเลือกตัวนี้ ว่ะ มา แต่อีกหนึ่ง ticket หนึ่งตัว ก็ดูน่าจะเป็นที่ rate drop ใช่ไหม ตู้เมื่อกี้ rate drop มันเยอะขึ้น แต่ตัวเหมือนกัน ตัวเหมือนกัน มา อีกหนึ่ง ticket จะเก็บไว้ดีไหม มาซุ่มๆไปเลย ซุ่มๆไปเลย ดูระบบกาชา ให้ดูเฉยๆ บุ้ม ได้เกรดเอ เหี้ยจบแล้วชีวิตกู แบบไม่มีซิงเกิลได้ตัว S เลย โอ้ยเนาะ เกม เราจะไปว่าเขาก็ไม่ได้ ระบบเขาทำมาแบบนี้ รับของ ไม่ต้องห่วงว่าตังค์จะหมด มึงดูตังค์กูดิ ดูตังค์กูดิ <laughs> โคตรเยอะอะ เล่นแค่แป๊บเดียวอะ มันแจกตังค์ก็เหรอ จะเป็นเศรษฐีได้อะ ไหน ตัว S เราอยู่ไหน อยู่นี่อะ มีตัวเดียว มึงไม่แจกตัว S มึงหน่อยเหรอ เกรดอัปเกรดอัพไม่ได้อัพไม่ได้ อัพอะไรได้บ้างเนี่ย อัพอะไรไม่ได้เลย โอ้กูได้มาทำไมเนี่ย ไหนแล้วจัดทีมอยู่ตรงไหนวะ จัดทีมอ๋อนี่ไง เล่น tutorial เมื่อกี้ก็ได้ตัวเป็ด ตัวกระป่า เอาเข้าไป ตัวอะไรที่รู้เอาตัวเอสเราเข้าแล้วตัวพืชเราอะ มา auto set ให้เลย ตัวไฟนี่ไม่อยากได้อะเอาเป็นหมาป่าได้ไหมสุนัขจิ้งจอกตัวเหี้ยอะไรก็ช่างอะที่มันอยู่ในภาค XY อะจำชื่อไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้อีกแล้ว จำเหี้ยอะไรไม่ได้สักอย่าง ไปเซตทีมเรียบร้อย โอเค อันนี้คืออ๋อ โอเคก็ ให้มาดู ระบบกาชา เพียงเท่านี้แหละ โอ้ย เฮ้ยเกลาโดสว่ะกูจะได้เกลาโดสแล้วเนี่ย โอเคก็ หมดแล้วแหละ คอนเทนต์ที่จะทำ ฮะ มีรับของระหว่างจบ mission ด่าน โอเค อ๋อได้ ticket เนี่ยได้ ticket เพราะจบ mission แล้วก็จะได้ จบเคลียร์ dungeon อ่ะด่านหนึ่งก็จะได้ mission ได้ mission เคลียร์เลยเราได้ รางวัล โอ้พูดสับสนปนเปหมดละหลอนหลอน เล่นเกมจีนแล้วหลอนมาอีกสักแมตช์ เฮ้ยเอาดิตัวใหม่กูทำอะไรได้ โจมตีข้างหลังเหรอ อ๋อไม่ได้โจมตีด้านหน้า โอ้ยใช้ลิ้นฟาดเฮียเวล1อย่างแรงตีเวล4ตาย โคตรโหด จากฮิโตคังเงะกูกลายเป็นลิซาโดะเรียบร้อย tutorial อะ tutorial วิเศษ เอ้ยตีด้านหลังมาดูทางไม่ตาหน่อย โดดีดฟาดบุ้ม เฮียแรงจัดเวล1ตีเวล4ตายอาธาไฟเอา ธาตุไฟตีใส่น้ำก็ตายว่ะ เอากระจูปิดฉากเรียบร้อย เวล7ไอ้เหี้ยตีทีเวลอัพเลย โอเค มา ต่ออีกสักด่านได้ไหมติดว่ะ ติดพัน ติดพันจัด ต่ออีกสักด่านหนึ่งแล้วกันเนอะ เป็นแถมให้ เอามา tutorial อะไรอีก เออเฮีย pokemon พูดได้ ตีธรรมดาก็ตายอ่ะ โดยตัวเวลหนึ่ง ตุบนายเห็นไหม เออ แรงใช้เล่นนะปิกาจูตีหิน ตีก็ตาย เอาลิซาโด ตุบเฮ้ยไม่ตายแล้วว่ะเชียร์แล้ว เฮ้ยเอาแล้วไงเริ่มตึง เริ่มตึง กระจู Electric Ball โอเคตายอยู่ นี่น่าจะเล่นตรงไทม์ธาตุแล้วใช่ไหม เฮ้ยเออ เอาว่ะเชียร์แล้ว เชียร์แล้วไง โอเคยังถูกแต่โอ้โหอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะตายอยู่แล้ว โอ้ยจระเข้ฟาดหาง เป็นที่มาของคำว่าจระเข้ฟาดหางของจริงนะเนี่ย ตบตบ มาตัวเอสของฉันมันชื่ออะไรนะทริโก้ใช่ไหมในภาษาอังกฤษดีขึ้นไปหางฟาดตูม ตาย <laughs> เฮ้ยแรงกันเนี่ยเอาเวล up อีกแล้วเวล8เลย เออ โอเคจบ tutorial ยังเหรอมึงก็สอนกูเยอะจริงๆเลยอะไรอีกอะ อัพอะไรเนี่ย อัพของแต่งเหรอ ใช่ไหมแต่ละตัวโอเคกดอัพไป ตังกูเหลืออยู่แล้วกดกดไปเถอะ กดกดไปทุกตัวแหละ เออ โอเคมันก็มีระบบให้อัพนะเออทำให้ดู ไว้ ทำให้ดูไว้อะ <laughs> ใครอยากเล่นก็ไปหาโหลดมา หาตามในเฟซนะหรือใครจะพิมพ์ชื่อจีนเอาก็ได้ถ้าอ่านออก หรือว่าก็พิมพ์ pokemon พิมพ์คำว่า pokemon มา อาจจะขึ้นนะ ไม่รู้ดิ โอเคอัพอันนี้อัพ stat อ๋อ นี่เพิ่มเวลโอเค เพิ่มเวลอีกเพิ่มอีกเวล4เวล8เฮียแม่งก้าวกระโดดจัดเลย พลังตีไป1,400 1,100แล้ว1144อ่ะ อ๋ออันนี้อัพเครื่องประดับใช่ไหมมันน่าจะเป็นเครื่องประดับนะ เออ อาริสโดกู เอาไหมเอาสักหน่อยไปกระจวย โอเค อัพตัน หมดของแต่งเครื่องประดับหมดเกลี้ยง โอเค อะไรต่อ อ๋อ มันอัพ4ชิ้น กูก็ลืมดู แหม กูนึกว่าชิ้นเดียว โอเค โอเค อัพไปให้หมด อัพไปให้หมด จะได้แรงๆ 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 เหี้ย พลังพันแล้วอ่ะ ขึ้นหลักพันอ่ะ ปิกาจูยัง800อยู่เลย อัพปิกาจูก่อน โห ปิกาจูขึ้นได้แค่นี้เหรอ 700 ตังค์หมด เชี่ย แจกกูมาตั้งเยอะ กูเอาไปอัพหมดเลย ผ่านจนหมด <laughs> โอเค รับกิจกรรม โอเค ได้ตังค์คืนมาแล้ว ได้มาเยอะอยู่ โอเค ไม่อดตายนะ ไม่อดตาย ยังไงก็ไม่อด เพราะมันก็แจกเรารัวอยู่แล้ว นี่อ่ะ สุ่มฟรี มีสุ่มฟรีนะ แต่เป็นชิ้นส่วน สะสมไปเรื่อยๆ อันนี้ตัวอะไรเอ่ย ไม่รู้ ไม่รู้ กูไม่รู้จัก อย่าถาม ไป อะไรอ่ะ มันมีจุดๆแดงๆ ให้ทำอะไร โอ้ย กูต้องอัพ อัพไป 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 ตังค์หมด มึงจะให้กูอัพอะไรอีกเรา โอ้ยเนาะ หมดแล้วมั้ง ตัวเกรด B ตัวเกรด B ก็ไม่ได้ใช้อะ อัพเลเวลดีกว่า อัพเลเวล มีโซดาป๊อป จำได้นะ รูปไอเทมอ่ะ พอจำได้อยู่ ปิกาจูกูเวล8 ลิซาโด โอเค 1,950 เองเหรอ พลังมันเบาเบาเนาะ โอเค ก็น่าจะหมดละ ไม่น่าจะมีอะไรก็เล่นเอาแค่นี้แหละ รับของ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะมีให้ดูบ่อยๆนะ เกมแบบนี้ ติดจริง ติดจริง สนุกสนุก ไม่ได้สนับสนุนให้เติมนะ เล่นได้แต่เล่นแค่พอสนุกพอ เพราะมันไม่จำเป็นต้องเติมก็เทพอยู่แล้ว เท่าที่ดู โอเค ไปเจอกันครับ บาย